นี้ก็ ขอแบ่งปัน เสียงดังนิดนึงตั้งชื่อเรื่องว่า ทำไมไม่ดีถึงมีคนทำประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไอ้คำเนี้ย มันเป็นคำง่ายๆเป็นประโยคง่ายๆแต่เราเข้าใจแต่เราอาจจะทำยากนิดนึงก็เหมือนกับสไตล์คำว่ารู้หมดแต่อดไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ทำไมไม่ดี แปลว่าเรารู้ ว่ามันไม่ดี แต่มีคนทำรวมทั้งเราด้วยรวมทั้งผมด้วยนะครับมีหลายอย่างที่ผมยังทำอยู่ทั้งๆที่รู้ว่า มันไม่ดีไหนเราลองมาพิจารณาสั้นๆกันดูนะฮะวันนี้เบาๆนิดนึงว่าเอ๊ะ ทำไมถึงมีคนทำในสิ่งที่ไม่ดีทั้งๆที่รู้ หรือว่ารู้หมดแต่อดไม่ได้สิ่งแรกที่ผมเรียนรู้มาตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจ รวมทั้งอ่านหนังสือเสริมเพิ่มเติมด้วยธรรมชาติ มันให้อะไรเรามาหลายอย่างนะครับพูดง่ายๆว่าโทษธรรมชาติเลยแล้วกันว่าธรรมชาติเนี่ยสร้างร่างกายเราสร้างสมองสร้าง นวัตกรรมอะไรต่างๆที่ตอบสนองความเป็นไปในชีวิตเราและไอ้ความสุขความทุกข์นี่แหละเป็นผลให้เราทำในสิ่งที่ดีหรือไม่ดีพูดง่ายๆโดยรวมก็คือว่าไอ้สารหลั่งสมองของเราในร่างกายเราเองเนี่ยครับมันจะบอกเราว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขแบบง่ายๆนะครับไอ้ความสุขระยะยาวเนี่ยมันมีสารหลั่งแต่มันอาจจะหลั่งช้าหน่อยนานหน่อยหรือใช้ระยะเวลาแต่พูดง่ายๆว่าอะไรที่ไม่ดีถ้าสังเกตดีๆเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า มันทำปุ๊บมันจะมีความสุขปั๊บเลยอย่างเช่นการกินนะฮะจังฟู้ดหรืออะไรก็แล้วแต่กินเข้าไปปั๊บมีความรู้สึก happy ทันทีกินแล้วก็อ้วนอ้วนแล้วก็มีความสุขหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะโดยภาพรวม ที่อยากจะบอกมันก็คือมาจากธรรมชาติที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วเราได้ผลทันทีอะไรประมาณนั้นแหละอันนั้นแหละคือสิ่งที่ มนุษย์ชอบนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ารู้หมดแต่อดไม่ได้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่ามันมีหลายอย่างที่เรารู้มีความรู้เยอะอ่านหนังสือมากแต่เรารู้แล้วเราทำหรือเปล่าเราต้องพิจารณา ร่างกายเราที่เราตื่นขึ้นมาเรารู้ว่าตื่นเช้าดีแต่เรามีความรู้สึกว่านอนอีกสักนิดอีกสักนิดมันจะมีความสุขกว่าตื่นขึ้นมาแล้วออกกำลังกายเรารู้ว่าเราออกกำลังกายแล้วดีแต่เราเหนื่อยตอนแรกเราจะรู้สึกอย่างนั้นนะครับว่าเราเหนื่อย แล้วเรามันไม่น่าจะ work นะอยู่เฉยๆนิ่งๆชิลๆสบายกว่าแต่บอกความเคล็ดลับนิดหนึ่งว่าไอการวิ่งเหนื่อยมันจะมีสารอีกตัวหนึ่งหลั่งออกมาทันทีคือเอนโดรฟินนะครับถ้าคุณ อย่าบอกว่าคุณเสพเลยเอาเป็นว่าผมก็ไม่อยากให้ติดอะไรทั้งนั้นบางทีคนเขาบอกว่าชอบออกกำลังกายเสพติดนะครับผมคิดว่าการติดอะไรมันไม่น่าจะ work นะเอาเป็นว่าคุณลองดูปุ๊บสารหลั่งปุ๊บคุณจะมีความสุขทันทีมันไม่ได้แค่ความสุขระยะสั้นตอนนั้นแต่มันจะได้ กลับมาระยะยาวด้วยก็คือว่าแน่นอนทุกคนรู้หมด ก็คือสุขภาพดีอายุยืนยาวแต่เราอย่าไปคิดถึงอนาคตเลยว่ามันจะอายุจะยืนยาวหรือเปล่าสุขภาพจะดีหรือเปล่า มันดีแน่นอนของมันอยู่แล้วซึ่งทุกคนก็รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราทำแล้วเราได้สารหลั่งสมองออกมามันสุขทันทีหรือการสูบบุหรี่ เครียด กินเหล้าสูบบุหรี่เพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเราเครียดเราไปไม่ได้เราสูบบุหรี่เรากินเหล้ามันมีความรู้สึกผ่อนคลายแต่บอกเลยว่ามันผ่อนคลายแป๊บเดียวแล้วมันก็กลับมาใหม่ ความคิดที่จะทำให้ความเครียดความอะไรมันหยุดและมันยั่งยืนได้ มันคือการควบคุมร่างกายควบคุมสมองควบคุมสติเรานี่เองซึ่งบอกเลยว่ามันยากผมก็ทำอยู่ทุกอย่างทุกวันแล้วพยายามจะฝึกฝนไม่เป็นไรสุดท้ายนะครับก็ให้กำลังใจกับคนที่ ทำไม่ดีแล้วก็ยังมีคนทำอยู่เพราะว่าเราอาจจะเรียนรู้ตัวเองหรือรู้ทันตัวเองช้าเกินไปหรือน้อยเกินไปไม่เป็นไรฝึกๆไปด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วมันจะดีขึ้นเอง ทุกวันมันดีเสมอนะครับ